ฮัลโหล แพนด้าแดง ช่วยฉันด้วย
แบบนี้ปล่อยไปไม่ได้แล้ว เราต้องรีบไปบอกเราฮีโร่ต้องรีบไปช่วย
ระวังโดนดูดและโดนอมด้วยล่ะ เป็นไงล่ะ โดนพลังแช่แข็งเข้าไปเป็นไงล่ะจ๊ะ <laughs> รีเวิร์กฉัน ถ้าเข้ามาดูคลิปของไอแล้วอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ที่สำคัญเลยกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของไอด้วยนะคะทุกคน ถ้าพร้อมแล้วไปดูคลิปกันเลย
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหล แพนด้าแดง ช่วยฉันด้วยผักในสวนของฉันมันโตไวเกินไป จนมันทำลายแมลงเท่านั้นหมดเลย ช่วยบอกเราฮีโร่มาช่วยฉันที
ได้ครับ เดี๋ยวผมจะจัดการให้ครับ แบบนี้ปล่อยไปไม่ได้แล้ว เราต้องรีบไปบอกเราฮีโร่ต้องรีบไปช่วย จี้จังรู้ไหมเมื่อวานอ่ะ
ผู้ชายกิวข้างๆอ่ะ
แกน้อย จริงเหรอยายแก
หล่อมากบอกเลย
มีภารกิจเข้าแล้วสนใจฉันหน่อยสิ
แซ่บเป็นหนุ่มกล้ามโตใบซันอ่ะฉันบอกเลยแบบนั้นนะหุ่นดีมากเลยฉันอยากจะได้เขามาเป็น
เดี๋ยวคุยกันสิภารกิจใหญ่มากเลยนะหันมาสนใจฉันก่อน
ที่รักของฉันมากเลยถ้าเป็นแบบนั้นนะฉันจะถวาย
ไม่ไปไม่ได้ละป๋า
first tail ข้ามวันข้ามคืนเลยบอกเลยแซ่บ
แกหันมา
เอ๊ะเรียกอะไรนี่แพนด้าแดงรู้ไหมว่าเรากำลังคุยเรื่องผู้ชายกิวข้างๆอยู่เขาแซ่บมากเลยนะจะบอกไว้ให้มีอะไรหรอทำไมรู้สึกร้อนรนลุกลึกลุกลนจังเลยอ่ะมีอะไรหรือเปล่า
มีภารกิจใหญ่เข้ามา เมื่อกี้คุณแพทโทรมาบอกฉันว่า ผักที่เขาเลี้ยงไว้อะมันไปทำลายธรรมชาติสิ่งแวดล้อมและแมลงแถวนั้นหมดเลยอะเขาเลยโทรมาบอกให้ฉันต้องการเหล่าฮีโร่ไปจัดการพวกมันให้หน่อยอะเธอสามารถไปจัดการแทนใช่ไหมอะฉันเห็นว่าเธอตบลูกน้องเซราได้ ฉันคิดว่าเธอน่าจะเก่งนะ ไปจัดการให้หน่อยสิ
โอเคโอเคเดี๋ยวจะไปจัดการให้แต่ถามก่อนเธออะไรมามั่นใจว่าฉันเก่งถามจริงโอเคแต่ว่าคุณแพ้อะมีค่าตอบแทนอะไรไหมอะไปจัดการฟรีๆคงไม่ได้ปาพูดขนาดนั้นมารู้สึกว่าผักมันน่าจะแข็งแรงมากเลยอะโอเค เดี๋ยวฉันจะไปหาเพื่อนร่วมทีมไปจัดการช่วยละกัน
โอเคโอเค ฉันฝากด้วยนะ เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวฉันให้ค่าตอบแทนแล้วกัน
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปกำจัดผักที่ลุงแพะเขาได้บอกไว้นะเราก็ต้องมาแมปนี้เลยนะแมปนี้มีชื่อว่า
Mad Vegetable
และแล้วเราก็รู้สาเหตุที่ว่าทำไมพวกผักมันถึงแข็งแรงขึ้นก็เพราะว่าลุงแพะขอให้ท่านเลงกูทำให้พวกผักมันแข็งแรงขึ้นเพื่อรับมือกับเหตุการณ์ข้างหน้าเหตุการณ์อะไรหรอฉันไม่รู้เหมือนกันนะแต่ดูเหมือนว่าท่านเลงกูจะทำดีไปหน่อย ผักดันโตขึ้นแหมดูสิแต่ละลูกคือแบบ ไม่ได้ปาท่านเลงกูดโอเคจับผักที่หนีไปได้12ตัวแล้วกลับเอามาให้ลุงแพะโอเคเดี๋ยวเราจะรีบไปทำให้แล้วกันนะคะงั้นเราไปกันเลยค่ะ เอาละสาวๆเราจะรีบไปจัดการเจ้าผักใน9/2กันนะจ๊ะเพราะว่าคุณแพ้บอกว่าให้เรารีบไปจัดการไม่งั้นน่ะสิ่งแวดล้อมและธรรมชาติมันจะโดนทำลายหมดนะโอเคสาวๆเราไปกันเถอะ let's go ดูนั่นสิจี้จังพวกผักมันตัวใหญ่มากเลยอ่ะถ้าเป็นแบบนี้ฉันต้องโดนต่อยหน้าจนแบบหมดสวยแน่ๆเลยอ่ะดูจากท่าทางมันน่าจะแบบแข็งแรงมากอ่ะอุ๊ย ตายแล้วมาแล้วจ้ามาแล้วจ้าทุกคนมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ตายโดนต่อยลืมไปว่ามันต่อยระยะไกลตายแล้วแกอ้ายตายแล้วอ๋ออย่าเพิ่งนะอ้าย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  หลบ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 ซ้ายหลบขวาจุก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 เกมมิ่งเอ้า หน่อยแกกล้ามาทำลายธรรมชาติหรอมันกินกินี่แน่ไปเลยรับไปดอกละ200หนีเป็นไงล่ะโดนแข่งไปไหมล่ะเจ้าผักแครอท ถ้าไม่ดรอปนัวไหมฉันจะฆ่าให้หมดนี่เลยหมาจัดการเลยเจ้าจี้จังช่วยกันมันนี่เจ้าแครอทน้อยมาให้ฉันตบซะดีๆนี่รวบรวมพลังบากินกิจ้า บอกเลยโดนหน้าแหกแน่นอน อย่านะอย่านะตายแล้วตายแล้วฉันจะหมดสวยไม่ได้นะอย่าพึ่งนะอ้าวมานี่เลยมานี่เอาเจ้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 าโอ้ตาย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 แล้วตายแล้วอย่าเพิ่งตายฉันอ้าวป้าระวังนะป้าระวังตายนะจ๊ะนี่แน่ปุ้มไปเป็นไงล่ะจ๊ะสู้ความสวยฉันไม่ได้ละสิต่อไปเราก็ต้องไปจัดการเจ้ามะพร้าวกันนะคะทุกคนไปเลย let's go พวกเธอเห็นไหมลุงแพะบอกว่ามันสามารถอมเราได้ทั้งตัวเลยนะระวังโดนดูดและโดนอมด้วยล่ะปาบอลบากิงกี่เซนนะมันนี่แน่จัดการ ว้าอย่านะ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 อ้าวฉันโดนดูดไม่นะฉันโดนดูดรู้สึกเสียวสันหลังไม่นะอย่าดูดฉันเลยฉันขอร้องหน่อยนี่แหละวิธีของฉันดักแกมาตรงหินนี่แหละแกจะได้ปาลูกบอลไม่โดนฉัน <laughs> เป็นไงล่ะปลาก็ไม่โดนเป่าลูกน้ำก็ไม่โดนใช่ไหมล่ะแหมแค่นี้เองจิบจีบเองแค่จัดการเจ้าผักเองจากคุณลุงแพ้เลิศบอกเลยว่าเลิศมากป้าเลิศที่สุดจ้า จัดการมันฉันจะปาบอลบากิกิยัดหน้ามันฉันจะปาบอลบากิยัดหน้ามันนี่แน่นี่ปิ้วปิ้วยิงไปเลยยิงไปเลยนี่แน่นี่แน่ Infinity Spear Infinity Call กดไปให้หมดนี่แน่นี่เป็นไงล่ะจ้าสู้ฉันไม่ได้ละสิมานี่เลยนะเจ้าเปเปอร์ม่วงมานี่นี่โอ้โหหน้าตาคือแบบตาถลนมากแก มันแกมันทำไมมันไม่มาหาฉันแกฮัลโหลป้าเราต้องรีบจัดการมันนะจ๊ะระวังนะจ๊ะสาวๆระวังโดนโอ้มันวาร์ปได้ มา แหมท่านเลงกูใช้พลังอะไรเนี่ยทำไมผักมันวาร์ปได้ขนาดนี้เนี่ยโอ้โหหน้าตาตามันถลนมากเลยมันวาร์ปไปได้อีกไม่นะอย่ามาตบจี้จังเพื่อนฉันนะ เอ้ยโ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 อ้ยตายตายตายมัน <laughs> แกแป๊บนึงแป๊บนึงหามุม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 ก่อนแป๊บนึงอย่าฟ้าวหามุมก่อน หามุม <laughs> ว้ายโลไป <laughs> แกป้าจะตายแล้วฮัลโหลโอ้ยอย่าพึ่งเป็นไงล่ะดูพลังแช่แข็งเข้าไปเป็นไงล่ะจ๊ะ รีเวิร์กฉันแกจะทำอะไรเพื่อนฉันนี่แน่จัดไปนี่นี่ นี่ตีมันเข้าไปตีมันไม่จัวตีมันให้ตุยไปเลยตุย
ดูสิมันทำอะไรฉันอะมันแข็งแกร่งมากเลยพวกสาวๆสามตัวนี้
เป็นไงล่ะฉันอะสามสาว Powerpuff Girl นะจ๊ะอย่าเสี่ยงนะจ๊ะฉันจะบอกเลยไว้ให้ สาวๆทีละตัวนะจ๊ะอันดับแรกเลยเราต้องเอาอีสีม่วงและสีส้มก่อนเลยอันดับแรกไม่นะอย่าตบเพื่อนฉันนะนางสีม่วงแกทำให้ฉันล้มจนฉันไม่สามารถใช้ rework ได้นี่แน่ปาไปเลยบากินกิจี้จังไม่นะ repel ไป มานาฉันยิ่งไม่มีตายแล้วต้องประหยัดละมันมาหาฉันอ้าวเธอมันมาหาฉันมันมาหาฉันมันมาหาฉันไม่นะไม่นะไม่นะจัดการมันโอ้ตายตายตายจุกจุกจุกคันเทพจุกคันเทพจุกคันเทพจุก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 ไปจุกไป ไปนี้เป็นไงล่ะแข่งไปซะ เอาดังสีม่วงก่อนเลยเพราะว่าชามันเยอะมันป้องกันเยอะอย่านะอย่าเพิ่งล้มนะนี้เป็นไงล่ะบาเกนกี่อัดหน้ามันไปเลยนี่เหลือแค่เจ้ามะพร้าวตัวเดียวแล้วสินะ <laughs> ลุมจ้าเอ้ยล้ม ลุมมันเลยลุมลุมลุมมันลุมมันเมื่อกี้แกกล้าจะดูดฉันใช่ไหมลุมมันลุมนี่แน่ปาไปเลยทุก skill มีอะไรใส่ไปให้หมดแกกล้าจะดูดฉันใช่ไหม นี่ดูโดนพลังบากินกิไปนี่เนี่ยปาอัดหน้าเลยนี่ เป็นไงล่ะเราก็จัดการเจ้าผักพวกนี้ได้นะคะทุกคนเลิศ เป็นไงล่ะจ้าทุกคนด้วยพลังแห่งความสวยของสาวๆ3คนนี้ก็สามารถจัดการเจ้าผักไปได้แล้วนะจ๊ะทุกคนมันแซ่บสุดปรบมือไม่ต้องขอบใจนะคะลุงแพ้มีอะไรก็สามารถเรียกเราได้นะจ๊ะสามสาว Powerpuff Girl คนนี้3ตัวได้เลยจ้าโอเคค่ะถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กดติดตามเพื่อให้ไอทำคลิปต่อๆไปนะคะทุกคนสำหรับวันนี้สามสาว Powerpuff Girl สุดสวยก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะทุกคนบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายจ้าแซ่บมากเลยแซ่บปากเบิร์นอุ้ยตายถ่ายติดฟันประวาน <laughs> บ๊ายบายค่ะ